สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์ KA Autocar ชลบุรีนะครับ วันนี้ครับพามาชมรถอีกหนึ่งคันครับ กับโปรโมชั่นเต็มๆส่งท้ายปีของเรานะครับ โปรโมชั่นส่งท้ายปีของเราคือให้ส่วนลดกับรถทุกคัน สูงสุดอยู่ที่ 70,000 บาท วันนี้จะมานำเสนออีกหนึ่งคันกับ Honda City ปีผลิต 15.2016 รถมือเดียวป้ายแดงรุ่น SV 1.5 SV นะครับ ขอย้ำวิ่ง 55,000 กิโล 55,000 กิโล 55,000 กิโล คันนี้เราจัดพิเศษให้ส่วนลดอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ตัวท็อปเราขายอยู่ที่ราคาเก่าไม่ขายครับ ราคาใหม่ที่ลดอีก 35,000 คือ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 355,000 บาทกับรถใหม่ 50,000 กิโลครับ มาชมครับว่ารถมันสวยขนาดไหนครับ แบรนด์ของ Honda สีขาวรุ่น 1.5 SV Top นะครับ มีสเกิร์ตรอบๆคัน มีสปอตไลท์พร้อมเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับหลอดไฟฮาโลเจนเรียบร้อยตาขาวๆนะครับ หน้ากระจังสีโครเมียม สัญลักษณ์ของแบรนด์ Honda อยู่พร้อมเรียบร้อยนะครับ เดิมมากนะครับ เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 16 นะครับ ยางใหม่เต็มๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED พร้อมเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างเราก็จะเห็นสเกิร์ต นะครับ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังพร้อมเรียบร้อยมาพร้อมกับคิ้ว นะครับ และมือเปิดโครเมียม กุญแจจะเป็นกุญแจระบบ Immobilizer เหมือนกันครับ กุญแจตอนนี้อยู่ในตัวผมนะครับ ผมกดล็อกก็กดอย่างนี้ครับ สังเกตไฟกระพริบ 3 ครั้งคือล็อกแล้ว เวลาเปิดนะครับ เอามือล้วงเข้าไปเปิดธรรมดา ไฟติด 1 ครั้งนี่คือเปิดแล้ว โดยกุญแจอยู่ในตัวผมนะครับ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ค่อนข้างทันสมัยครับ มีสเกิร์ตหลังพร้อมเรียบร้อยนะครับ สวยมากครับ ด้านหลังเราจะเห็นมีกล้องนะครับ กล้องมองหลังที่ปรับระดับ 3 ระดับ อันนี้ติดมาจากห้างพร้อมเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามนะครับ สัญลักษณ์ด้านหลัง Honda City เครื่อง iVTEC นะครับ โอ้ สวยงามมากครับ รองรับน้ำมันเบนซินนะครับ ใช้ E85 E20 9195 น้ำมันเบนซินทั้งหมดใช้ได้หมดเลยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังใหม่ๆ เนียนๆ ตะเข็บแดงคู่นะครับ ตะเข็บแดงคู่ สวยมากครับผม เป็นเบาะสปอร์ตกระชับตัวมากครับผม กระชับตัวมากครับผม เป็นระบบ push start นะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทเลย นะครับ เป็นระบบ push start ไล่มาจากพวงมาลัยก่อนนะครับ พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction ด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงวิทยุ ด้านล่างของด้านซ้ายมือเป็นควบคุมเกี่ยวกับเชื่อมต่อระบบโทรศัพท์ ด้านขวามือเชื่อมต่อเกี่ยวกับควบคุมเกี่ยวกับระบบ cruise control นะครับ รุ่นท็อป SV ก็คือจะมี paddle shift ซ้ายขวาบวกลบเวลาเล่นเกียร์นะครับ เล่นเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับ ตัวนี้คือตัว SV จะมี paddle shift นะครับ ตัวพวงมาลัยไม่มียับไม่มีถลอกไม่มีเก่านะครับ เพราะไมล์ดูครับไมล์อยู่ที่ 55,000 กิโล รถมือเดียวป้ายแดง นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ช่องบนจะเป็นแอร์นะครับ ไล่ลงมาเป็นจอวิทยุระบบสัมผัสนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ นี่ครับพร้อมกับกล้องมองหลัง ซึ่งปรับได้ 3 ระดับนะครับ เห็นไหมครับ ปรับได้ 3 ระดับเลย มุมมองได้ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ และยังเล่นระบบวิทยุเชื่อมต่อ USB ได้หมดเลยนะครับ ท่อนล่างจะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิระบบดิจิตอลนะครับ ช่องต่ออยู่บริเวณนี้นะครับนี่ช่องต่อวางแก้วน้ำได้ครับเกียร์ automatic ครับ วางโทรศัพท์ได้ ใส่ของได้ ตรงนี้ก็ยังเป็นหนังเหมือนเดิมนะครับ book service อยู่ครบเช็คศูนย์ตลอดครับนี่ครับ ซื้อรถต้องมีอย่างนี้ครับ สบายใจได้ ไมล์แท้อยู่ที่ 50,000กว่ากิโลครับ นี่เพิ่งเช็คไปครับ นะฮะพร้อมเรียบร้อยนะครับ เบาะหลังเช่นกันนะครับ ไม่ยับย่นนะครับ เป็นเบาะหนังตะเข็บคู่ สีเทาตะเข็บแดงครับ มีที่วางแขนและวางแก้วน้ำพร้อมเรียบร้อยนะครับ มีช่องใส่ของ พร้อมเรียบร้อยทั้งสองด้านนะครับ โอ้กว้างครับ นั่งสบาย headroom ก็สูงครับ เข่าก็เหลือครับ เราจะเห็นเลยว่า เดิมหมด น็อตไม่ได้แกะเลย พอเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เครื่องเป็นเครื่อง iVTEC ขนาด 1,500 cc ครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ ไม่แพ้รถไฟฟ้าเลยนะครับ ขอย้ำนิดนึงครับ ราคา เดิมไม่ขายครับ ราคาใหม่ครับ ลดลงไปอีก 35,000 บาท ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ของเราปี 2567 เราลดไปอีก 35,000 บาท ราคาปัจจุบันเราขายอยู่ที่ 355,000 บาท เช่นกันครับฟรีดาวน์ครับ เอกสารดี ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำประกันครับ ผ่อนเดือนละ 6,700 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,700 บาท ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT โปรโมชั่นของเราดีๆ อย่างนี้ลดทุกคันนะครับ เราลดในเต็นท์เราลดทุกคันฉลองปีใหม่ สูงสุดอยู่ที่ 70,000 บาทครับผม ใครสนใจคันนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ครับ 7617922 เป็นเบอร์ ID Line นะครับ และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0813778686 ครับ รถทุกคันเรามีบริการหลังการขายรับประกันทุกคันนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้ เรามีรถใหม่ๆ มีโปรโมชั่นใหม่ๆ เราจะได้นำเสนอท่านจะได้เห็นใครที่เห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะมาจากทางเฟซทางไลน์ทางอินสตาแกรมเรามีค่าแนะนำให้กับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับฝากไว้ด้วยกับ Honda City รุ่น 1.5 SV นะครับ ราคารถ 35,000 เหลือ 355,000 ขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ